แพ้เอาละครับเจ๊ก้อยนะฮะเจ๊ก้อยของเรามาเนิบๆนะฮะ มาเนิบๆนะครับเอาละครับไม่เป็นไรนะครับค่อยๆกินนะฮะค่อยๆกินนะครับตอนนี้คนที่เพิ่งเข้ามานะครับอ่านี่คือการแข่งขันระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับที่จัดขึ้นที่ ตลาดยิ่งเจริญนะครับตลาดยิ่งเจริญมีสโลแกนว่า สดครบจบในที่เดียวนะครับต้องมาที่นี่ครับตลาดยิ่งเจริญไม่ว่าจะอาหารสดอาหารคาวข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างนะครับ เรามีแบบครบหมดเลยมาแล้วจบในที่เดียวจริงๆตลาดยิ่งเจริญนี่ถือว่าเป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาดกลางกลางใจกลางกรุงเทพมหานครใช่ไหม เขาเรียกว่าอย่างนั้นใช่ไหม ใช่เนาะเพราะตลาดยิ่งเจริญนี่โอ้โหเรียกว่าพวกผู้ผู้อยู่กับเรามาเอาละฮะ เจ๊ก้อยค่อยๆเอาได้ไหม ได้ไหมเอาจะไปฉีกเขาอีกเว้ยเฮ้ยจะไปฉีกเขาเองบอกว่าจะหมดแล้วอยู่ในกระเป๋ามึง <laughs> เอานะฮะ อย่าลืมนะฮะนี่คือการแข่งขันกินระดับประเทศนะครับกินขนมจีนน้ำยาป่าซึ่งขนมจีนทั้งหมดสามกิโลนะครับน้ำยาป่าที่ใช้เป็นน้ำยาป่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วน้ำยาป่าเนี่ยก็ต้องใส่น้ำปลาร้าเพราะฉะนั้นน้ำปลาร้าที่ใส่คือน้ำปลาร้าตาส้มปล่อยนี่นะฮะ น้ำปลาร้าตาส้มปล่อยอร่อย นัวครบจบในขวดเดียวเหมือนกับตลาดยิ่งเจริญนะครับใหม่สดครบจบในที่เดียวเหมือนกันนะฮะนี่น้ำปลาร้าตาส้มปล่อยอร่อยนัวมากทำจากพ่อแม่จากชาวบ้านศรีสะเกษแท้ๆนะฮะ ปลานี่เป็นปลาธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นมันมีความหอมคาวนะครับ ปลากระดีใช้เยอะด้วยนะฮะ หอมคาวแล้วก็ไม่เค็มเกินไปนะครับไม่เค็มโดดนะครับแล้วมันหอมมันหอมแบบน้ำปลาร้านึกออกป่ะหอมแบบโด่งๆน้ำปลาร้าทำยำตำย่างอร่อยมากๆนะฮะวันนี้เราเอามาใส่ในนี้แล้วมีขายแล้วใครที่มาตลาดยิ่งเจริญบอกเลยนะฮะ อ่าแต่ถ้าใน TikTok คุณสามารถติดตะกร้าซื้อในในที่ที่เขาติดตะกร้า search คำว่าน้ำปลาร้าตาส้มปล่อยได้เลยนะฮะแล้วไม่ต้องห่วงมาตลาดยิ่งเจริญนะครับได้ครบทุกอย่างแน่นอนเอาละฮะเตรียมคว่ำเลยของเจ๊ก้อยคว่ำพา เอาละครับเอาละครับการแข่งขัน ขอยุติการแข่งขันเดี๋ยวนี้นะฮะเอาละครับเอาละครับ อ่า อ๋อสรุป อ่าโอ้ เรียกมาเอาค่อยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊ อันดับหนึ่งคุณเอ็กซ์ครับสี่นาทีสิบสามวินาที ครับคุณเอ็กซ์ครับและอันดับที่สองคือ
อันดับที่สองคือคุณเต้ยค่ะ ได้ใช้เวลาเพียง สี่ นาที สามสิบเก้า วิค่ะ
เอ็กซ์ครับเต้ยครับที่สองนะครับเป็นแชมป์กินระดับชาตินะครับแต่ละคนนี่สูสีกันมากห่างกันเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะฮะโอ้ยขอเสียงปรบมือให้กับที่หนึ่งและที่สองนะครับอ่าเขาคือและที่สามครับเจ๊ก้อย เออเช็ดปากหน่อยเจ๊ก้อยเช็ดปากหน่อยอ่า เอาละฮะและที่สามคือเจ๊ก้อยสวยแหลกของเรานะครับรับรางวัลที่สามไปเลยนะฮะ
เอ๊สุดยอดมากเลย
โอ้แต่ละคนที่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าทุกคนเป็นนักแข่งอาชีพนะฮะเป็นนักแข่งอาชีพเพราะฉะนั้นเขาผ่านการฝึกกินมาแล้วเพราะฉะนั้นใครนะครับที่ไม่เคยฝึกมาก่อนไม่รู้วิธีการกินอย่าทำตามน้องๆต้องตามเข้าไปดูในเพจของเขานะฮะที่หนึ่งมีเพจอะไรครับ
YouTube และ TikTok ชื่อ Eater X คุงครับ Eater X คุง
นะฮะตามเข้าไปศึกษาวิธีการกินของเขาได้ใน Easter X Cool นะครับในช่องของเขานะครับอ่าแล้วก็ที่อ่าในช่องอะไร
เต้ยนักกินแหลกครับ เต้ยนักกินแหลกมีแฟนเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ครับ
ใช้ชื่อช่องว่าเต้ยนะอีทแหลกนะ search เข้าไปใน TikTok นะฮะเต้ย นักอีทแหลกนะฮะอ่า search เข้าไปหาแล้วฝึกการกินได้ถ้าใครไม่ฝึกไม่แนะนำอย่าให้กินเดี๋ยวสำลักนะฮะสำลักติดคออาจจะเสียชีวิตหรืออาจเกิดอุบัติเหตุได้และคนต่อไปที่สามนะฮะเจ๊ก้อยโซยแหลกนะฮะอ่า
หนูสู้มากเลยค่ะปกติหนูไม่ค่อยทานเผ็ด
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
ปกติแข่งกินนะฮะแต่เจ๊ก้อยบอกว่าจะไม่ทานเผ็ด ไม่กินเผ็ดอ่าแล้วเป็นยังไงบ้างน้ำยาป่าที่ใส่น้ำปลาร้าตาส้มปล่อยเข้าไปรสชาติเป็นไงอธิบายครับ
น้ำยาของพี่เขาอะค่ะคืออร่อยมากแล้วก็มันมีความหอมนัวค่ะของตัวปลาร้าตัวนี้เลยค่ะตัวส้มปล่อยค่ะมันจะแบบว่าไม่มีกลิ่นคาวคือมันหนูไม่ได้กลิ่นคาวเลยคืออร่อยมากค่ะ
โอ้โห อ๋อเหรอฮะโอ้
ใช่ค่ะ
โหขอบคุณมากมาก
เนี่ยถึงบอกไงคะว่าน้ำปลาร้าตาส้มปล่อยอร่อยรวยรวยอร่อยถูกต้องไหมคะ
โอ้โห ตั้งนอกจากจะเป็นนักกินแล้วยังเป็นนักรีวิวด้วยนะฮะแหมอย่างนี้น่าจ้างไปเหลือเกินนะฮะอภิเอสรสชาติเป็นไง รสชาติเป็นยังไง